เอาเหี้ยไว้นี่แหละมัน พอพอ ไปไป ไป ไปเข้าไป ไป
ปักที่นักเลย
ได้ซอยกัน
หมุดว่า
ลูกอยู่นี่อยู่อ่ำปอมพอดี
โอ้ยอย่างนั้นละ ไหล
หมูใหญ่ตัวนี้ ปลามันขึ้นน้อยซื่อๆน้ำจริงปลาหมูใหญ่ตัวนี้
หลุดได้หน่อย
วานแล้วท่านผู้ชมอืมตำเสียกเลย
เห็นบ่
อืม น้ำตำอยู่หันละ
ตัวเตียงผูกเงาแห้ง
พวกเงาคนตำเสียกแล้วยาวๆอยู่
ไฟปลา ไฟปลาตัวนั้น
พี่ อืมไฟโอ้โหอยู่ปุ่นสองไฟ
แกอยู่พี่ไว้เด้อนี่
จักเหลียว
หึ
โอ้โห ถือผู้อยู่ปุ่น ปลาสองตัว
แกอยู่ที่ไรมันผูกเสียสุดเลยเว้ย
เออ
ไหน
สองไฟสองไฟ
โอ้สุดแหแต่ว่าไฟอยู่นี่ก็ที่นั่นล่ะ
ก็จิ
แหมันอยู่พี่
แหก็ที่โยพีละนะมันไหลไป
อันนั้นมันนั่น นี่มันไหลไป
ลมพัดไปลมพัดป้อมไป
ยังเอาไฟปลาในแหล่ะ
เออปลาอยู่หันนั่นตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง นั่น
ไฟ
พูนมันสองตัว
ขึ้นอีกแล้วบ่
เออนี่เลยตัวหนึ่งตัวตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอลุ้นกับท่านผู้ชมวานแล้ว มื้อนี้ว่ามี เสี้ยนแหมานำ ตากล้องแล้วได้วานเอง
ไทยยังไงนี่ ว่าไทยแย่ทุกอย่าง
ให้เราตายเหี้ยหายมานั่งอยู่กลางทวารทามัน
สิบ่ลงน้ำเลย
เราไข่แล้วลงน้ำบ่ได้
ลงไข่ว่าไข่ก็เอาอัน
ไก่บ่ไก่กับพวกเราดอก คนผู้ตัว
เอาอันเงินใส่กระเป๋ามาถือมือไปหาหมอมา ฟันแห้งหลาย ประการในตู้มาจากร้านหมอ
เดี๋ยวรอลุ้นกับท่านผู้ชม
เงี้ยโจมเนาะไป
มื้อนี้มาสามคนกับทีมงานเก่านี่แหละแต่ว่า ผู้หนึ่งสภาพร่างกายบ่ดี มีอยู่สอง มีอยู่เสี้ยนแหเสี้ยนดำน้ำอยู่ผู้หนึ่งสิปล่อยลงดำอยู่
หมดถึงว่าติ
ผมก็มีหน้าที่วานกับถ่ายรูปมือนี่
โอ้ยอยากจะทำเฮียผู้นี่แหละเดี๋ยวดิ
อยู่นี่นะที่ไฟเนี่ย
ตัวหนึ่ง บ่ฟู
มันบ่พันตะเกียร์จะได้เฮียผู้
บ่ฟูดิล่ะ
แฮหลีตัวแม่นบ่
เออมันโจมแล้วมันหลายปี ตัวหนึ่งจะสือเกือบตัวหนึ่งอยู่หนีบ่ไปเลย
คือดีกว่าบ่ไป
ตัวนี้อยู่แล้ว นี่ตัวนั้นยับจากหันไปเกือบ
ขึ้นมาสุดๆเดี๋ยวมันไฟมันอีก
อืม
ลูกไปที่ใด
ผมว่าหาเขาแล้ว
ที่เป็นขึ้นนักเทียบ อืมไฟฟ้า
นั่น สองตัวอยู่น้ำกันผุนมา
นั่นนี่นี่กันสีไฟ พูดสีไฟนึงอยู่ไฟพี่
ปลาก็เรียนได้
ไฟโอ้คนละไฟอันละ
ปลาก็เรียนได้
โอ้ยเหี่ยวตั้งฝ่าคนเนาะเหี่ยวยุ่งพี่เนาะ มันบ่กล้าพันนี่หลี
ปล่อยมันยอมแล้วกัน
เห็นฟองอากาศป่ะท่านผู้ชม ฟองอากาศขึ้นอยู่ในกลางเห
ไฟยังอยู่ข้างหมองกัน อีกลูก
โตนไม่ไหว โตนใส่นั่นควันนั่นแดงๆก็วิ่งมายุ่ง
ข้าวิ่งวะ
ผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟกล่องเด้อ
บ่บริท้ายดอก
มันกางเกงใน ที่จะได้มุดน้ำ พอไปเงาว่าใดดอก
เก่งๆนะสั่นเนาะ
ไม่ได้นุ่งมาน้ำกันแล้ว ที่ตะโตนบ่
โตนยังตอ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเข้ามาดอก
ยังตอมได้ถือบักจ้องไว้รวดแล้วก็ตั้งท้าไว้เลย
ไฟปลาเนี่ยออกกัดอยู่ไว้สองหมองอยู่
พี่ตัวหนึ่งเรียนนี่
เออตัวนี้มันแดนอยู่ ปลา
เทียมเท้าเอาเวียงงุ้มหัวไปเนี่ย
มันเหลือตอนแล้วของจ้อง
นุ่มต้องโดดแม่นมาโอ้ยปลาเลย
มันก็ออกมาดอก
งั้นหมอมาครับ ปลาว่าที่เกิด เนี่ย
จะได้เราผูกเสียงหมดเลย
โอ้ย
ต้องไปพันที่หลัง
หมอมันไฟกันดีกันอยู่ที่ไหน
อยู่นี่ตัวนึงอยู่หันตัวนึงตัวอยู่หันบ่หนีอยู่หมู่เก่า
เนี่ยมันขึ้นที่มันจับจุดมันได้ เงียแล้ว
ไงซ้ำครูสุดท้ายได้เมื่อวานตัวบ่ไปลงไปเอาจักเทียหลาย
มันตายบ่
ไปขึ้นมาตายซ้ำ งุ่มหาเฉยกับบ่ตายเห็นว่ามีปลาตำแหงุ่มหาเฉยกับบ่มีปลาตำแหไปพอ
ตัวนี้มันหนีที่เนาะ
ไปพอยังนอนเอดแลดอยู่ทั้งสองตัวเออ ตัวหนึ่งอยู่นี่นั่นตัวนั้นไฟปอดปอดขึ้นนี่
เห็นไหม
อืมตัวนั้นวันนี้จะหันจักเทีย
ไม่แบบไม่แบบปอดตัวอยู่แล้ว
ลงลงน้ำเล็บโอ้
เออนั่น
แล้วก็ลงน้ำมันไฟขึ้นทั้งคู
โอ้ไปไปคุณช่อง
อยู่หมองเก้าป่ะนั่น
เออ พี่ตัวหนึ่งเขามากลางพี่ตัวหนึ่งแหบ่ลง
ไปยังไงนั่น
แหบ่ลง
หนีดิเนาะ
เออ จะไปคุ้มเด้อ พี่ตัวหนึ่งหอดพี่เรามาเห็นถึกตื่นคน ตัวหนึ่งเดือนมาหอดพี่ถึงตื่นคน เห็นป่ะ
ไปเล่นหัวกลาง
พี่ไฟอุ่มอูอยู่พี่ไปพันจากตัวไป
หือ โอ้ยปลาดิว่าต้องมาหัน เงี้ย
พี่มันอยู่พี่
ปลามันเลียนอยู่
แหก็ขึ้นมาก้อนเปียงสัน
แขนมันขึ้นมาปัดกันนะ
ปลามันเลียนอยู่
ขึ้นมาก้อนขึ้นมาก้อน
มันเหย่ากัน
บ้านแหตัวนี้ลงไปเต็งบ้างจังเอาไง
ไม่ต้องบอกจับย่างไร
ครับก็
จับเป็นเรื่องหูอยู่
บ้านแหลงเต็งมั้ย
อุ่นขึ้นแม่นบ่น่ะให้ลูกปลา
ดูมัน ช่วยมีบักจับป่ะ
จับจังไหนข้ามเขาไปได้
นี่นี่ตัวนี้
โอ้ยปลามันเลียนอยู่ตัวนี้
นี่ตัวนี้อยู่นี่มันอยู่นี่มันหนีเกียน มันเป็นตะคมจะคมเด้อจับมันเปลี่ยนเป้าง่ายได้อบักจับ เห็นป่ะ
พันเหรอ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวพ่นมัน
ตัวนึงอีก
ถ้าไม่แห้งคนได้จะบอกหมองไฟ
ไปกูจับยัดลูกกี่ต้ม
บอกเป็นตานี่เถอะ
ไอ้ดอกก็ถือว่าหน่อยก็ได้ดอก
นี่แท้ว่า
ความงามนี่ละ
ไปยังสอง
เหียลงบ่
ลูกอยู่ข้างตีนมัน
แต่ว่าทางกลางมันลอยอยู่ติ
กลางกะน้อยเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งไฟไปอีกกัน
นี่ดิ
เดี๋ยวเก้า ต้องใช้ดินตัวพันนั่นละ อีกตัวนึงกัน เนี่ยดินเด้อ
ตอนลงไปที่แรกอยู่หม่องหันลงไปส่วนปลาบ่
ปุ่นนะ
อืม
บ่ ปลามันเข้ามาในพี่ เอางันกับไฟสองไฟด้วยว่าแม่นบ่
แม่น เออกับสองไฟ
อยู่ไฟหนึ่งอยู่สิเลย
ซื้อแถวเกือบ
ตัวกูพันนั่นบ่นี่
แม่นบ่ดน
กูพันไว้แล้วดิล่ะตัวนี้
มันเลียนมาหากัน เบิ่งแหดีบ่ล่ะหม่องพันแหแหมันสิ
โอ้ย เอาไป
สองแล้วบ่ มาครับท่านผู้ชมสองตัวหาแดนหากัน
พี่ตัวนี้อยู่ใต้พี่
สองตัวครับท่านผู้ชม
อันนี้คุณบอกจับยังไง
เดี๋ยวขึ้นเนี่ยแล้ว เฝ้าไปหาลงกางเกง
ฟังไหนฟังอยู่กับนี่
มันจะเข้ากล้อง
อันนี้ก็บุญนะ
นี่แหละขึ้นนี่แหละนี่จอดเฮี้ยนนี่ ก็ติดลกยกข้านี่ เนาะเฮา
นี่แหละแกม เรียนมาหากัน หมดเลย
ไปลุ้นอยู่ฟังท่านผู้ชม ถือกอยู่สองถาง
แต้มแล้ว
เราต้องออกมาว่ามันลูกกัน
โอ้ยเพิ่นตกบ้านเฮาแล้วเพิ่นโอ้ย
ตามันก็เอา
ไปเอาเขามาหน่อยเนาะ
เรื่องให้ดอก
มันเปิดคนเอาซอยครับ มันตกมาเขาแดนออกมาซอยกันหมุนว่าหมุนว่ามันล้นดอก
ก็เรียนซอยกันที่ยังก็
ครับมาลุ้นท่านผู้ชม ได้เขาคู่ครับสองแต้ม คอกแรกแหกหมาน ครับใครอยู่ จับหลายครับ กัดแหปวดปวดตัวโดด
ไปเสีย ตามที่ไปใส่ละ มึงไม่ต้องดิ้นสิติดไปสิ
ปลาออก
แม่ปีนไปเดิน
เบิ่งจอมมัน ครับสองแต้ม เห็นจอมไป
แล้ว
นี่นี่ล้วนยกโซ่บังสองตัว จับเหงียกมัน จับเหงียกเออ
แล้วยี่จิมก็เห็นได้บ้าง
หันทองมันมาในขาวๆมันยังแนมเห็นนี่ครับท่านผู้ชม คอกแรกแหกหมานได้สองแต้มครับ นี่ครับ แล้วรอลุ้นแต้มต่อไปครับผมขอบคุณครับ